ชีวิตจริงไม่เหมือนในละคร เปิดภาพปัจจุบัน มินไข่ตุ้มหรือละม่อม พูดถึงละครดังในตำนานที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ทุกคนก็ยังรู้จักและยังคิดถึงอยู่เสมอ อย่างละครเรื่องทองเนื้อเก้า ซึ่งไม่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับพระเอกนางเอกหรือตัวละครหลักเท่านั้น บทตัวประกอบก็พลอยได้รับกระแสและเสียงชื่นชมไปด้วย เรียกได้ว่าใครแสดงเรื่องนี้ปังและดังทุกคนจริงๆ แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากความสามารถและฝีมือของนักแสดงเองด้วย อย่างละม่อม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ถูกโฉลกกับบทบาทของสาวใช้มากๆ สำหรับสาวมิน รตวรรณ ออมไทยสงฆ์ เชื่อเลยว่าใครที่เป็นแฟนละครเรื่องทองเนื้อเก้าในเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับละม่อม สาวใช้ผู้ใส่ซื่อที่มีเอกลักษณ์ตัวป้อมมัดแกะเสียงเนอ เจ้าของวลีฮิตไข่ตุ้ม ผู้สร้างสีสันให้กับละครเรื่องนี้ จนกลายเป็นที่พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองในขณะนั้น ที่จากบทบาทของสาวใช้นี่แหละ ที่ส่งให้สาวมินแจ้งเกิดโด่งดังจนเป็นที่รู้จักกันทั้งประเทศ และทำให้มีงานละครติดกันกว่าเจ็ดเรื่อง วันนี้เราขอรวบรวมความแซ่บสะท้านของสาวมิน เรียกได้ว่าแซ่บสะท้านทรวงจริงๆ โดยเฉพาะไลฟ์สไตล์ที่เธอชอบเที่ยวทะเลเป็นชีวิตจิตใจ และสวมใส่ชุดบิกินี่ตัดกับผิวสีแทน โพสท่าสวยๆเผ็ดซีด ซึ่งต้องบอกว่าดังข้ามคืนก็ว่าได้ สำหรับมิน รตวรรณ ออมไทยสงฆ์ หรือละม่อม นักแสดงในบทคนใช้จากเรื่องทองเนื้อเก้าที่กลายเป็นกระแสฮอต ก็เพราะบทบาทที่เธอต่อปากต่อคำกับลำยองได้ถูกใจแฟนละคร และที่สำคัญบทบาทที่เธอเลี้ยงดูพร่ำสอนวันเฉลิม จนทำให้คนดูละครน้ำตาคลอได้หลายตอน ที่สำคัญคำว่าไข่ตุ้ม ที่เธอสอนให้วันเฉลิมต้มไข่ กลายเป็นคำยอดฮิตในเวลานี้ไปแล้ว มินเล่าประวัติให้ฟังว่าเธอเป็นเด็กโคราชบ้านเอง พอเรียนจบม.ปลายที่จังหวัด ก็เข้าเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เอกการแสดงและกำกับการแสดง คณะศิลปกรรม จากนั้นก็สมัครเข้าเรียนปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยเลือกเรียนด้านละคร เพราะเธอรักการแสดงละครเวที ต้องบอกว่าชีวิตจริงของเธอกับบทบาทในละครนั้นช่างต่างกันลิบลับจริงๆค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ต่างไปจากเดิม น่าจะเป็นเรื่องความเป็นธรรมชาติของเธอ ที่ไม่ว่าจะอยู่ในจอหรือนอกจอ เธอก็ดูสวยเป็นธรรมชาติในแบบฉบับของเธอเองในแฟนๆชื่นชอบนั่นเอง